สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งหยีเพ็ง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชุมชนและท่องเที่ยวเชิงนิเวศบ้านทุ่งหยีเพ็ง วันนี้พวกเรามาทำกิจกรรมค่ายรักป่าชายเลน แต่ก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้พวกเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้น มารู้จักกับศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชุมชนและท่องเที่ยวเชิงนิเวศบ้านทุ่งหยีเพ็งก่อนค่ะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชุมชนและท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บ้านทุ่งหยีเพ็งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านทุ่งหยีเพ็ง หมู่ที่ 4 ตำบลศาลาด่าน อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เป็นโครงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยชุมชนที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ผ่านการคิด วิเคราะห์ และการฝึกอบรมรสทช ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งการศึกษาดูงานเพื่อเตรียมความพร้อมของชุมชนจนเข้าใจและสามารถดำเนินการในด้านการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆ ในหมู่บ้านตัวเอง จึงเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และดำเนินกิจกรรมไปพร้อมๆ กับกิจกรรมในป่าชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็ง กิจกรรมค่ายรักป่าชายเลนมี 4 ฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 พันธุ์พืชและฐานการเรียนรู้ที่ 2 พันธุ์สัตว์ พวกเราเดินไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน สำรวจและศึกษาพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่พบในป่าชายเลน โดยมีคุณครูคอยให้ความรู้พืชที่พบในป่าชายเลน ได้แก่ ต้นโกงกาง ต้นแสม ต้นลำเทงหรือลำเพ็ง พันธุ์สัตว์ที่พบในป่าชายเลนได้แก่ หอยตาแดง ปูก้ามดาบ ปลาตีลิงแสม ในระหว่างเดินสำรวจนั้น พวกเรานับจำนวนชนิดและจดบันทึกไว้ คุณครูยังคอยสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้พวกเราอีกด้วย เมื่อเดินสำรวจและศึกษาพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ตลอดเส้นทางแล้ว พวกเราได้นำข้อมูลจำนวนชนิดของพืชและสัตว์มาจัดทำแผนภูมิ จากการทำกิจกรรมของฐานการเรียนรู้นี้ทำให้พวกเรารู้จักพืชและสัตว์มากขึ้น ต่อมาพวกเราไปทำกิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่ 3 การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีท่านวิทยากรคอยอธิบาย แนะนำกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน ได้แก่ มีเส้นทางเดินชมศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน บริการพายเรือคายัก ล่องเรือแจวโบราณ นำชมทัศนียภาพป่าชายเลน และชมการเลี้ยงปลาในกระชังของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังศึกษาผลกระทบจากการท่องเที่ยวและการรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมฐานการเรียนรู้นี้พวกเราได้นั่งเรือชมธรรมชาติป่าชายเลน ได้ให้อาหารปลาในกระชังของชาวบ้าน และช่วยกันเก็บขยะ กิจกรรมฐานการเรียนรู้สุดท้ายในวันนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การทำประมงพื้นบ้าน มีท่านวิทยากรมาอธิบายเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทำประมงพื้นบ้าน ได้แก่ อวนจมปู ลอบหมึกโพงพางและได้รู้ถึงผลดีของการทำประมงพื้นบ้าน หลังจากทำกิจกรรมครบทั้ง 4 ฐานการเรียนรู้แล้ว พวกเราได้ช่วยกันสรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิด และนำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆแต่ละกลุ่ม ได้มาทำกิจกรรมค่ายรักป่าชายเลนในครั้งนี้ พวกเราประทับใจมากเลยค่ะ พวกเราชอบที่ได้ลงมือปฏิบัติ ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ การได้มาเรียนรู้ในแหล่งการเรียนรู้ชุมชน ทำให้พวกเรามองเห็นคุณค่า รู้สึกรักและหวงแหนชุมชนของเรามากขึ้น ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชุมชนและท่องเที่ยวเชิงนิเวศบ้านทุ่งหยีเพ็ง ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่มีคุณค่าอย่างมาก แหล่งหล่อเลี้ยงชุมชน ทุกคนต้องช่วยกันรักษานะคะ